ครับวันนี้เราจะมาดูกันครับ ช่างสีของผม ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว จะมาดูกันว่าหนึ่งนาทีช่างสีผม จะทำสถิติได้สักเท่าไหร่ อันนี้เป็นงานทองเหลืองนะครับ ตีรอบแรกก่อนแล้วก็ไปจ่านะครับ ไปเผาจ่าแล้วค่อยมาตีซ้ำอ่ะเรามาเริ่มนับกัน อ้าวเริ่มนับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโดยประมาณครับโทรศัพท์เข้าอ้าวเดี๋ยววันหลังดูกันใหม่ครับสวัสดีครับ